พี่ว่าจริงๆแล้ว มันมันอยู่ที่การกระทำอะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในอาชีพไหนหรือเราทำงานอะไรอยู่ แค่แค่เราคิดดีต่อสังคมแล้วก็อยากอยากให้สังคมเราดีอะพี่เชื่อว่า พี่เชื่อว่าการทำงานของเราเนี่ยมัน ถ้าเกิดเราคิดดีต่อสังคมแล้วเนี่ยการทำงานที่ที่เราทำออกมามันจะดีต่อสังคมที่เราอยู่ด้วย อย่างพี่ทำงานเกี่ยวกับละครทีวีใช่ไหมครับเอ่อเรื่องที่พี่คิดหรือหรือทีมงานพี่ทำออกมาแต่แต่ละตอนเราก็คิดว่าเมื่อเขาดูละครแล้วเนี่ยเขาได้รับสารอะไรจากเราไป ในความสนุกในความสนุกสนาน มันควรจะมีอะไรที่ที่คนดูได้รับจากจากเราไปบ้างเมื่อเกิดปัญหาใดๆขึ้นก็ตามสักอย่างหนึ่งถ้าเรามัวแต่โทษคนอื่น โดยที่เราไม่มองว่าตัวเราเองเนี่ยทำทำอะไรบ้างหรือว่า ตัวเราเองเนี่ยมีผลต่อปัญหานั้นหรือเปล่าสร้างปัญหานั้นหรือเปล่าอันเนี้ยพี่ว่ามันจะเป็นปัญหามันต้องเริ่มต้นจากว่าเมื่อเกิดปัญหาใดก็ตามเนี่ยเราควรจะมองที่ตัวเราเองก่อนว่าเราทำอะไรผิด เราทำอะไรผิดหรือว่าสร้างปัญหาให้ให้หรือเปล่าแล้วอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เรามองตัวเราเองในส่วนของผู้ร่วมงานหรือคนอื่นๆที่ที่อยู่รอบตัวของเราเนี่ยเราต้องพยายามเขาเข้าใจเขาให้เยอะเราต้องพยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันเพราะอะไรเพราะเหตุอะไรที่ว่าอันเนี้ยมันจะทำให้ให้สังคมเราอยู่ต่อกันได้ดีแล้วก็คิดดีต่อคนอื่นให้ให้มากคิดร้ายต่อคนอื่นให้น้อยที่ว่าอันนี้มันน่าจะสร้างสิ่งดีๆในสังคมได้ครับครับขอเชิญน้องๆเยาวชนนะครับส่งภาพถ่ายสปอตโทรทัศน์หรือว่าบทเพลงนะครับเข้าประกวดนะครับในหัวข้อความเมตตาปรารถนาดีต่อกันส่งมาเยอะๆนะครับ